จากชีวิตลุ่มๆ ดอนๆ จะพลิกทันที เปิดดวง 12 ราศี หมอกฤษณ์ คอนเฟิร์ม พบ 4 ราศีนี้ชีวิตเปลี่ยน ทั้งงานชีวิตคู่ ราศีพฤษภ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน ราศีพิจิก 17 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม ราศีกรกฎ 17 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคม ราศีกุม 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคม เนื่องจากหลักโหราศาสตร์จะยึดดาวพฤหัสบดีในการทำนายโชคประจำปี ถ้าดาวพฤหัสบดีเล็ง เป็นลาภะ จะหมายถึงดวงชะตานั้นจะดีในกลุ่ม 4 ราศีนี้ ดาวพฤหัสบดีสัมพันธ์ดีหมด ดาวพฤหัสบดีคือดาวของโชค โอกาส จังหวะ ผู้ใหญ่ แต่ก่อนนี้ 4 ราศีนี้มีชีวิตแบบลุ่มๆ ดอนๆ อยากจะเลิก ต้องการการเปลี่ยนแปลง ซึ่ง 4 ราศีนี้จะเป็นแบบนี้มาก่อน 2 ปี และหลังจาก 30 เมษายน 2567 แล้ว 4 ราศีนี้จะดีอย่างน้อย 1 ปี และดีที่สุดคือราศีพฤษภ ราศีพฤษภมีดาวพฤหัสบดีอยู่ในมุมวินาศ ก่อนหน้านี้จะมีปัญหาสุขภาพ น้อยใจคนรอบตัว คนมองไม่เห็นความดี บางครั้งทำคุณบูชาโทษ แต่ในปี 2567 เป็นราศีพฤษภาจะเป็นราศีที่ดีที่สุด ราศีพิจิก ใครที่มีปัญหาความรัก ความรักคุณจะดีขึ้น หากอดทนหลังจากเมษายน 2567 แล้ว จะกลับมาดี เพราะคนราศีนี้จะมีสัมผัสพิเศษคือหากมีแฟน แฟนจะโกหกเก่งมาก และมีปัญหาเรื่องคู่บ่อย แต่หลังเมษายน เรื่องคู่จากร้ายจะกลายเป็นดี หากโสดจะเจอคู่ และคู่จะอุปถัมภ์ และใครที่ทำธุรกิจและมีปัญหา หาหุ้นส่วนไม่ได้ การทำสัญญาจะดีแน่นอน ราศีกรกฎ ดาวพฤหัสบดีเข้าลาภะ ดังนั้นราศีนี้จะได้กำไร มีจังหวะโชค เป็นราศีที่ดีในปี 2567 จากก่อนหน้านี้โดนโกง หมุนเงินไม่ทันบ้าง หลัง 30 เมษายน ดวงจะดีขึ้นอย่างแน่นอน ราศีกุม จากก่อนหน้านี้ดวงแย่เพราะดาวเสาร์ทับ ซึ่งหมายถึงความทุกข์ทรมานทางใจ รู้สึกเซ็ง ทำอะไรไม่สุด มีปัญหารอบด้าน เหมือนมีคนมาคอยฉุดรั้ง อาจจะป่วยด้วยโรคทางเดินหายใจ หัวใจ กระดูก แต่หลังจาก 30 เมษายน คนราศีกุมจะมีอะไรดีๆอย่างเห็นได้ชัด หากมีหนี้จะเริ่มใช้หนี้ได้อย่างเป็นชิ้นเป็นอัน ราศีเมษ 14 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม ราศีสิงห์ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายน ราศีมังกร 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ ราศีมีน 15 มีนาคมถึง 13 เมษายน ราศีเมษ เป็นดวงเมืองและดวงโลก ดาวพฤหัสบดีจะโคจรในมุมที่ส่งผลดี แม้จะไม่ใช่เกรด A แต่ถือว่าดี ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าสู่เรือนการเงิน และราหูจะอยู่ในมุมวินาศแทน ดังนั้นราศีเมษในช่วงที่ผ่านมาถือว่าหนักพอสมควร ที่ผ่านมาบางคนโดนหลอกเรื่องการเงิน การลงทุนทำอะไรก็โดนเอาเปรียบ แต่ตั้งแต่ 30 เมษายน 2567 ราหูย้ายแล้ว จากนี้การเงินจะดีใช้ได้ และมีโอกาสได้อสังหาริมทรัพย์หรือรถ ราศีสิงห์ ดาวพฤหัสบดีอยู่เรือนการงาน มีดาวโชค ดาวผู้ใหญ่ ดาวโอกาสมาอยู่การงาน นั่นแสดงว่ามีโอกาสที่จะขยับขยายในสิ่งที่ทำ และมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนแบบลับๆ หลายคนราศีสิงห์จะคิดว่าผู้ใหญ่เกลียด แต่จริงๆผู้ใหญ่ช่วยลึกๆ และให้โอกาส ราศีสิงห์ในปีหน้าจะมีเกณฑ์การเดินทางบ่อยมากเป็นพิเศษ ไปประเทศที่เป็นเกาะ และมีสัญลักษณ์ออ่าง และดาวพฤหัสบดีเป็นกัมมะ อาจจะหมายถึงศาสนา การปฏิบัติธรรม ทว่าดาวเสาร์จะเล็งราศีสิงห์ ซึ่งไม่ค่อยดี แต่มีดาวพฤหัสบดีมาช่วย ซึ่งตั้งแต่ช่วงนี้ถึง 30 เมษายน 2567 ให้ชาวราศีสิงห์ระวังสุขภาพ จะมีอาการป่วยหรือลื่นล้ม ให้ไปสะเดาะเคราะห์ทำบุญตักบาตรให้ชีวิตสัตว์ ราศีมังกร เป็นราศีที่ดีอีกราศีหนึ่ง เพราะตรีโกณหรือดาวพฤหัส เพราะตรีโกณกับดาวพฤหัสบดี หากมีสิ่งที่วางแผนก่อนหน้านี้แห้ว แต่หลังจาก 30 เมษายน 2567 ทุกอย่างจะสำเร็จ การเงินจะดีขึ้น ส่วนความรัก คนราศีมังกรรักใครรักจริง แต่ความอดทนต่ำ อยากให้แฟนเข้าใจมากๆ หรือมีเวลาให้แต่ไม่ได้ คนราศีมังกรได้คู่ที่ปากไม่ดี ราศีมีนจะมีโอกาสได้เดินทาง หากคนราศีมีนไม่เคยไปต่างประเทศ ในปี 2567 ไม่เกินเมษายน 2568 จะมีโอกาสได้ไปต่างประเทศแน่นอน และคนที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศ ดีลกับคนต่างชาติ จะทำงานสำเร็จง่ายขึ้น คนที่ทำธุรกิจ import จะมีโอกาสร่ำรวย แต่ที่ไม่ดีคือคนราศีมีนจะคิดมาก ฟุ้งซ่าน ภายนอกดูมีความสุข แต่ข้างในจะเบื่อชีวิต ถ้าไม่อยากบวชก็อยากเสียชีวิต แม้จะมีเงินก็รู้สึกไม่มีความสุข สามารถแก้เคราะห์ด้วยหลอดไฟ แสงสว่าง และรู้จักรับพลังแสงอาทิตย์ รับพลังหยินหยาง ราศีเมถุน 15 มิถุนายน ถึง 16 กรกฎาคม ราศีกัน 17 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน ราศีตุล 18 ตุลาคม ถึง 16 พฤศจิกายน ราศีธนู 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคม ราศีเหล่านี้จะมีดาวพฤหัสบดีอยู่ในทุกสถานะ จะได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์และราหู ชีวิตโดยรวม4ราศีนี้จะเปลี่ยนแปลงแน่นอน อาจจะเปลี่ยนงาน เปลี่ยนบ้าน เปลี่ยนชีวิตคู่ บางคนเปลี่ยนอย่างใด บางคนเปลี่ยนอย่างใดอย่างหนึ่ง บางคนเปลี่ยนทั้งหมด หากเปลี่ยนแล้วจะดีขึ้น แต่4ราศีนี้เพิ่งผ่านความรู้สึกผิดหวัง การร้องไห้ หากชีวิตต้องเปลี่ยนแปลง อย่ากลัว ให้ดำเนินไปเชื่อใจตัวเอง ไม่ต้องฝืนหรือกลัว ราศีเมถุน ดาวพฤหัสบดีจะเข้าสู่วินาศ จะมีปัญหากับผู้ใหญ่ หรือผู้ใหญ่จะเจ็บป่วยหรือเสียชีวิต จะมีเหตุให้เราทุกข์ใจ น้อยใจ ญาติผู้ใหญ่หรือเพื่อนที่สนิทมากๆ และศัตรูที่คอยให้ร้าย อาจเป็นคนที่เรานับถือ ส่วนเรื่องสุขภาพจะเจ็บปวดออดๆแอดๆ ไม่มีอะไรร้ายแรง ราศีกัน ราศีกันจะมีราหูเล็ง ไม่ควรลงทุนระยะสั้น มีเกณฑ์ผิดพลาด พลาดหวัง จะเห็นกงจักรเป็นดอกบัว แต่ระยะยาวทำได้ โดยเฉพาะเรื่องอสังหาริมทรัพย์ แต่โชคดีคือดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนสิริมงคล มีดาวพฤหัสบดีคอยช่วย ให้ระวังเรื่องความรัก มีปัญหาปากเสียง ทะเลาะหนักกับคนรัก และมีท้าเลิกท้าหย่าแต่จะไม่เลิกกัน ราศีตุล ดาวพฤหัสบดีอยู่ในทุกสถานะ หากต้องการลงทุนอย่าลงทุนด้วยความโลภ ขอให้มีสติรอบคอบ แล้วจะดีมากๆ ไม่ใช่ว่าราศีตุลจะดวงไม่ดี เพราะเป็นราศีแม่ธาตุ แค่เวลาทำอะไรจะขึ้นเร็ว ขอให้ราศีตุลอดทนนิดเดียว แต่ในช่วงหลังจาก 30 เมษายน 2567 จนถึง 2568 จะเป็นจังหวะดี ฟ้าเปิด แต่ช่วงนี้คุณจะวิตกกังวล ย้ำคิดย้ำทำ มองอะไรก็ขัดใจ จุกจิก ไม่ได้ดั่งใจ คนราศีนี้จริงๆเป็นคนดี แต่ด้วยความใจร้อนและปาก จะทำให้เสียเพื่อน เสียคนรัก เสียคนสนิท ราศีธนู ปีนี้ราศีธนูจะติดๆขัดๆ ทำงานแล้วคนมองไม่เห็นความดี แต่หลังจาก 30 เมษายน 2567 ดวงจะดีขึ้นกว่าปีนี้ แต่เข้าเมษายน 2568 จะมีเกณฑ์รวย